โอ้ย พี่น้อง ดูนะครับ <laughs> มาส่งของ KFC พะนะ <laughs> โอ้ย อยู่ในไร่ป่าไร่มัน โอ้โหย ดูทางพี่น้องเอ้ย ขี่มา 10 กิโล โอ้ย ดูทางเพิ่น โอ้ย ตาย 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 จะไปจังใดเนาะทีนี้เนาะ โอ้ เบิดกันเละ เละ เละ โอ้ ตาย ตายคักๆ โอ้ย จะรอดบ่น้อนี่น้อ เอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็นความลำบากของแกร็บไหมครับพี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว ไปจังใด โอ้ย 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 โอ้โหย พี่น้องเอ้ย ดูไปหยัง โอ้ย ตาย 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 กว่าจะถึง โอ้ย อีก 2 กิโลมานะ โอ้ย เออ ตาย ตาย กูตาย เบิดกันดูพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ย ไปจังได๋ทีนี่ โอ้ย เละเบิดพี่น้อง โอ้ย จิได้ทิปบ่น้อนี่เนาะ โอ้ย เจ้าของจะเห็นความลำบากข่อยบ่เนี่ย มา 10 กว่ากิโลนะฮะ ดูนะครับ โอ้โห 10 กว่ากิโล ดูทางผม โอ้ ตาย ตาย โอ้ย โอ้แม่ โอ้ย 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 แล้วบ้านคนอยู่ไหน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางดีๆ นี่นะฮะ ความลำบากของแกร็บบ้านนอกนะฮะ ก็มาไร่ป่าไร่มันนะฮะ โอ้ย จะมีใครเห็นใจไหมเนาะนี่เนาะ บัดทีนี้ โอ้ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ อย่าสั่งนะครับ ถ้าทางเป็นอย่างนี้นะฮะ แนะนำให้ลูกค้านะครับ สั่งตอนฝนไม่ตกนะครับผม นะฮะ ตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะครับ ไว้พ้อกันใหม่นะครับ โอ้ย สวัสดีครับ